เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึง10นาทีครับไม่ถึง5นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับ20 บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก IG มาได้นะครับผมเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผม
เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่อง GOLFMINI X2 นั่นเองนะครับวันนี้อยู่กันในเกม FC Mobile ก็สวัสดีFC ของทางด้าน FC Mobile ด้วยนะครับผมนะวันนี้นะก็ ยังอยู่ใน เมนู mod ของตัวแดงนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวเขียวยังไม่มาเลยนะสำหรับใครที่ถามนะก็รออยู่เหมือนกันนะสำหรับเจ้าของช่องนี้ก็รออยู่เหมือนกันนะครับผมรอเล่นเลยนะครับผมแต่ว่าตัวแดงก็ ยังใช้ได้อยู่นะก็ยังไม่โดนอะไรนะครับผมตอนนี้ ก็สามารถใช้ได้ปกติเลยนะครับผมแต่ว่าทางด้านตัวเขียวนี่นานหน่อยนะครับผมของดีต้องรอนานหน่อยนิดหนึ่งนะครับผมอ่ะเอาตัวแดงไปเล่นก่อนละกันนะครับผมสำหรับตัวแดงนะก็แนะนำอย่าเพิ่งเอาไปเล่นในรหัสหลักนั่นเองนะครับผมก็ สามารถปั้น ID ลองไปก่อนนะครับผมสามารถ ปั้นได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้โอเคเดี๋ยว จะมาทำเริ่มปั้นดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแจกด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมาปั้น ID กันวันนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม ได้ทำการล็อกอิน EA Sport เป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้คือปั้นรหัสใหม่เลยนะครับดูว่าพัฒนาการมันจะเร็วกว่าเล่นตัวเกมปกติเยอะไหมนะครับผมแต่จริงๆมันก็เร็วขึ้นนะครับผมเราก็สามารถที่จะเล่นได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่า เราสามารถเล่นกับบอทแล้วจบเกมไวได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปลองเล่นกันดูนะครับ มา สำหรับคลิปนี้ก็เรียวๆนะครับผมอันนี้ก็คือเล่นในคอมเอานะครับผมเพราะว่า ในโทรศัพท์ก็เบื่อละนะครับเล่นในคอมดีกว่านะครับผมโอเคมา อันนี้คือ EP แรกแล้วกันสำหรับการปั้นใน เมนู mod นั่นเองนะครับ ดูว่าเราจะโดนแบนโดนอะไรหรือเปล่านะครับ อ่ะแต่มีท่านผู้ชมนะครับผมส่งข้อความมาทางเพจก็บอกว่ามันไม่โดนอะไรนะครับสำหรับตัวแดง ก็ดีแล้วนะครับที่ไม่โดนนะตอนนี้ก็เป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังไม่โดนอะไรมากมายนะผมก็ เขาเรียกว่ายังชะล่าใจไม่ได้นะครับสำหรับตัวนี้ เพราะว่ามีคนเคยโดนไปแล้วไงนะครับผมไม่อยากให้เอา ID หลักไปเสี่ยงนะครับ แต่ก็สามารถเล่นได้อยู่นะครับ โอเค มายัง โอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันไม่อยากให้เอา ID หลักไปเสี่ยงนะครับ มาเราเล่นเลยดีกว่านะครับ อ้าวมันยังมี คัตซีนอยู่ โอ้มาถึงกระตุกเลยแล้วกันขออนุญาต อ่ะเดี๋ยว ขอเปิดทางด้านตัว mod ก่อนแล้วกันนะครับผม เป็น freeze goalkeeper นะครับทำให้ โกไม่ขยับนั่นเองนะครับ เดี๋ยว ปัง ยิงไปไหนเนี่ย นี่ผมเล็งยากนิดนึงนะเพราะว่าเล่นในคอมนะผมก็เลยเล็งยากนิดนึง กดตัว E นะครับเพื่อไล่บอล อ่ะลองดู ชึบ ชึบ มันแหลกๆยังไงไม่รู้นะ ในคอมนี้ ปัง โอเค อันนี้กดยิงธรรมดานะครับโกก็ไม่ขยับก็สังเกตดูได้นะครับผม เหมือน ในคอมจะเปิดแบบ เขาเรียกว่าอะไรกราฟิกสูงสุดเลยปะเนี่ยทำไมภาพมันแบบแสบตาเหลือเกินนะครับผม ภาพมันแบบ แสงเยอะแปลกๆโอเคมา เรากด E นะครับไม่ค่อยชินปุ่มเท่าไหร่ เปลี่ยนตัว โอเค ส่งไปก่อนนะครับเพื่อจะได้เล่นง่ายๆนิดนึงเอากดผิดโอ้ <laughs> ผมติดในคอมไปแล้วโอเคตอนนี้เป็นเวลา80นาทีนะครับผมจะทำให้เกมจบเพื่อความรวดเร็วแล้วกันนะครับผมปรับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับมอดแบบง่ายๆนะครับผมดูว่า ID นี้จะโดนแบนตอนไหนนะครับผมแต่ผมว่ายังไม่โดนตอนนี้นะครับผมไม่อนาคตก็ไม่แน่นะครับผมก็เดี๋ยวจะมาปั้นรหัสนี้เอาแล้วกันนะครับว่า จะ ไปได้ถึงไหนนะครับสำหรับ EP แรก โอเค จบไปแล้วครับก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับผมสำหรับ การเล่นกับบอทหรือว่าเล่นกิจกรรมนะครับผมแต่ไม่ควรเอาไปเล่นแรงนะครับผมเพราะว่า มันจะเจอง่ายเลยนะครับ เขาแบบโอ้ report เราก็บินเลยนะครับผมนะ ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับ ใครที่กำลังรอตัวเขียวก็รอไปก่อนนะครับผมยังไม่มานะ ถ้ามาเดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้เลย เริ่มต้นสร้าง ID ใหม่ดูว่า ID นี้เราจะไปถึงไหน นะครับ ID ชื่อกอล์ฟมินิแล้วกัน ยาวๆฮะ โอเค มา เปิดตัวก่อนอันดับแรกนะครับก็จะได้แพ็คอันนี้ ทุกคนอยู่แล้วสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองนะ ไปเดี๋ยวเรา ไปเจอกันต่อที่เกมหน้าเลยละกัน อุ้ยเขาแจกตัวอะไรครับเนี่ย ST ได้เป็นอุ้ย เอาว่ะ อันนี้เขาแจกหรือยังไงครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเค ผมจะไปเล่นในกิจกรรมแล้วกันนะครับสำหรับตาต่อไปนะเพื่อทำการเก็บ ให้ทีมเรามันตึงขึ้นอะไรประมาณนี้มาถึงก็ได้แบบ stat 100เลยเหรอความจริง ฟรีอ่ะรับไปก่อนนะครับสำหรับ ของเริ่มต้น อันนี้น่าจะได้ทุกคนนะครับ โอเคเมื่อกี้ได้ตัวมาเดี๋ยวเอาตัวไปใส่ทีมก่อนนะครับPlayer ใช่ไหมไม่ใช่ดิต้องกดตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราเอาตัวใส่กัน ใช่ไหมเนี่ย Auto Build มาแล้วนะครับสำหรับตัว ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันนะ มาเรา ไปหาตัวละครด้วยการเล่นกิจกรรมดีกว่านี่ครับผม เพราะว่ากิจกรรมช่วงนี้ เยอะจัดๆนะครับ ก็อันนี้ก็คือปั้นไอดีใหม่เพื่อท่านผู้ชมเลยนะครับผมดูว่า จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อุ๊ยเอาตัวไหนดีเปเล่กับ มาราโดน่า มาราโดน่ากับเปเล่ เอามาราโดน่าแล้วกันนะครับ อันนี้เขาให้หรือยังไงเนี่ย อันนี้คือกิจกรรมอะไรวะผม อุ๊ยอย่าบอกนะ ทีมอควาอ๋อ โอเค น่าจะต้องเล่นกิจกรรมนะครับ เราต้องไปเล่นกิจกรรมตรงไหน Skill Master Chapter Draw 5 เกม โอเคครับเขาอธิบายไปผมก็ไม่ได้ดูหรอก Draw 5 เกมมา โอเค อ๋อ ตรงนี้เป็นกิจกรรมนั่นเองนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บกิจกรรมก่อนแล้วค่อยมาเจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าทีมผมจะไปถึงไหนแล้วว่า ทีมผมจะโดนอะไรหรือเปล่านะครับผมก็ติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย
เป็นในเธอได้ทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยว่าจะ fuck you.